ว่ากันตามตรงนะ ตอนนี้ผมเหนื่อยมากถึงขั้นอยากจะขึ้นไปบนเตียงแล้วหลับไปสักสองวันเลย แต่ยังไงตอนนี้ก็ต้องทำเรื่องทำให้ได้ก่อน เพราะหลังจากนี้มันจะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อบริษัทของมนุษย์ ผมจะบอกคอนนี่เอง ว่าปล่อยให้คุณแม่เป็นไททันต่อไปอย่างนั้นก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรหรอก ผมไปก่อนนะ
อามิน แล้วฉันควรจะทำยังไงดีล่ะ
ก็ไปช่วยแจนเขาเลยสิ อย่างน้อยก็ต้องคิดอะไรด้วยตัวเองบ้างเถอะนะ
แล้วเอเดนล่ะ จะเอายังไงดี
ผมไม่รู้หรอก ยิ่งกว่านั้นน่ะ มันทำอะไรไม่ได้แล้วไม่ใช่หรือไง คุณฮันจีกับหัวหน้าอาจจะถูกฆ่าไปแล้วก็ได้ พวกฟล็อกอาจจะหันปืนหาพวกเราแล้วก็ได้นี่นะ ที่สำคัญแอนนี่อาจจะฟื้นขึ้นมาแล้วนี่ สายการบังคับบัญชาของกองทัพไม่มีอีกแล้วล่ะวุ่นวายไปหมดแล้วล่ะ จริงสิ ฮิสโทเรียอาจจะตกในอันตรายก็ได้นี่ พวกทหารอาสาอาสมาบิโตหรือนิโคโลก็อาจจะตกในอันตรายเหมือนกัน ดังนั้นมันทำอะไรไม่ได้แล้ว ไม่มีเวลาให้มานั่งคิดเรื่องเอเลนแล้วนะครับ เรื่องแค่นั้นก็น่าจะรู้นี่
ขอโทษนะ
ถ้าเป็นผู้บัญชาการเออร์วินอยู่ที่นี่แล้วก็ คงไม่ผ่านสายคนอื่นจะดูไม่ได้แบบนี้หรอกครับ ตอนนี้ผมได้คำตอบแล้วล่ะ ว่าคนที่ควรจะมีชีวิตรอดต่อไปนะ ไม่ใช่ผมหรอก
ผ้าพันคอหายไปไหนแล้วล่ะ?